ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทีมงานของเรา นำรถมาเข้า ใช้บริการฉีดพ่น ฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับ ทางปั๊ม PT นะครับบริการฟรีนะครับสำหรับรถแท็กซี่แล้วก็ รถส่วนบุคคลทุกคันนะครับที่ เป็นสมาชิกนะครับ ทำบัตรสมาชิกก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ
มาไม่ทัน
ฟรีนะครับ สารที่ใช้ในการฉีดพ่นรู้สึกจะเป็นสาร คลอรีนไดออกไซด์นะครับซึ่งไม่เป็นอันตราย กับสุขภาพแต่อย่างใดนะครับ ทางทีมงาน Thai Taxi Booking นะครับเป็นห่วงสุขภาพของคนขับรถแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านของเรานะครับ เราจึงหมั่น เข้ามาใช้บริการนะครับฉีดพ่น ฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับ ที่ไหนที่มีบริการฟรีนะครับเราก็จะเข้าไปนะครับหรือจริงๆถ้ามีบริการเสียเงินเราก็ยินดีจะฉีดพ่นนะครับ แต่ที่ปั๊ม PT นี่บริการฟรีนะครับบริการดีมากๆเลยนะครับ ทางทีมงานของเราใช้บริการประจำเลยนะครับที่ปั๊ม PT นะครับทุกสาขาเลยนะครับบริการฉีดพ่นฟรีนะครับ ขอขอบคุณปั๊ม PT มากนะครับสำหรับ ความห่วงใยแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ
ขอเคลียร์บิลแล้วนะ
เดี๋ยวลูกค้ารอ2-5 นาทีนะคะลูกค้า
ครับผมครับ
9:37นะคะลูกค้า
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวหนูแจ้งเวลารอบหนึ่งนะคะ ทางนี้หนูเขียนสติ๊กเกอร์ตรงนี้ให้นะคะ
ครับผม